สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนความหวังของหมู่บ้านโอเด็ตเปิดภาพในอดีตคู่กับหนุ่มคนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาอย่างมากกับประเด็นที่นางแบบสาวโอเด็ตเฮนเรียตแจ็คโคมินเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กหลังได้ฟังแม่แตงโมให้สัมภาษณ์และพูดถึงปอในอดีตที่ตนกับปอเคยเป็นแฟนกันพร้อมฟาดสุดแซ่บจนต่อมาถูกหนุ่มปริศนาทักแชทขู่ฆ่าถ้าหากฟ้องแม่แตงโมล่าสุดโอเด็ตได้โพสต์เฟซบุ๊กอีกครั้งเป็นภาพในอดีตพร้อมแคปชั่นบอกว่ารูปพร้อมหลักฐานพร้อมเป็นความหวังของหมู่บ้านนับว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นภาพคู่ของพวกเขาท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ